เอาละครับผมมาถึงการแข่งขันในรอบต่อไปของเราซึ่งมีชื่อว่า
ไตรดารา
เป็นอย่างไรครับพี่อ้นฮะ
คือเป็น ดารา3 คน
3 คน
ร่วมทำกิจกรรมต่างๆพร้อมกัน
ทั้งหมด4ด่าน
นี่อย่างนี้คุณผู้ชมไม่เห็นภาพอธิบายเป็นภาพ
ด่านแรกคือ3 คนวิ่ง4ขา
แต่ว่าเสื้อตัวเดียวกันนะ
ไปเป็นแพ็คเดี๋ยวเราพาไปดูของจริง
เอาเลยเหรอ
ข้างหลังบอกพาไปดูของจริง
โอเคไป
เริ่มมาจากสีน้ำเงินก่อนแล้วกันนะคะคุณหมูกรดนะคะสวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือสภาพของนักกีฬา
เราสวัสดีด้วยยกมือไหว้ไม่ได้เพราะเรามีแต่หัวครับ
ไม่เป็นไรค่ะเตรียมตัวมาเต็มที่ไหมคะ
เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะวันนี้สู้ตายค่ะ
เต็มที่มากเฮ้ยตอนแหลจริงยังไม่เต็มเลยยังไม่เต็มเลย
ไม่ใช่ค่ะพูดถึงคน3 คน
ไม่ได้คุยนะครับปีที่แล้วผมเนี่ยแชมป์เลยครับ ขี่จักรยานเข้าเส้นชัยก่อนเลยครับ
ไม่ค่ะตอนนี้ไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวดูก่อนแล้วทราบหรือเปล่าว่าวันนี้ต้องมี4ด่านด้วยกันต้องฝ่าฟันทราบหรือยังคะ
4ด่านไม่ทราบเลย
เอาต้องวิ่ง3ขาไปวิ่ง4ขาไปพร้อมกัน
ใช่แล้วครับ
และยังต้องวิ่งกระโดดข้ามรั้วด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมเดี๋ยวสนุกแน่นอนเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องคอยดูไปชมสีเขียวค่ะ
มาสีเขียวดีกว่าสวัสดีครับผมโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เตรียมตัวมาดีไหมฮะ
ดีมากเลยวันนี้แล้วก็คิดว่าต้องเข้าเส้นชัยแน่นอน
เดี๋ยวก่อนนะคะแล้วทราบกติกาหรือยังคะว่าต้องทำอะไรบ้าง
ก็คือทราบคร่าวๆแต่มั่วเอาฮะมั่ว
ไม่ก็คือต้องวิ่งก่อนแล้วก็โดดข้ามแล้วก็มีคลานด้วย
โอ้โหอันนี้ถือว่ารู้จริงเตรียมตัวมาดีนะคะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูสีแดงบ้างด้วยค่ะเดี๋ยวเจอได้
โชคดีนะคะ จ้า
สีแดงสีแดงมาแล้ว
แดงมาแล้ว สวัสดีครับสีแดงสวัสดีครับสวัสดีครับผม
พลิกตัวพลิกตัวพลิกตัว
คุยกันหน่อยสวัสดีครับวันนี้เตรียมตัวกันมาดีหรือเปล่าเอ่ย
โอ้ก็ไม่ค่อยเตรียมตัวเลยอะค่ะ แต่ก็พร้อมค่ะ
พร้อมผมคุณแซงครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เดินยังไม่ค่อยถนัดเลยครับแต่ว่าจะวิ่งเลยฮะ
นี่พวกคุณทราบไหมว่าพวกคุณต้องกระโดดข้ามรั้วด้วย
โอ้ยงั้นเดี๋ยวคนขอผมถอดออกก่อนฮะ
อ้าวทำไมไม่รู้ล่ะคะเคยนัดซ้อมกันบ้างปะคะเนี่ย
ไม่เคยครับ
ตายแล้ว
ได้รู้เมื่อกี้ครับ แล้วถ้าล้มไปแล้วจะลุกยังไง
นี่
อย่าไปบอก
สร้างภาพหน่อยว่าเตรียมตัวกันมา 4-5 วันสร้างภาพหน่อย
เตรียมตัวมาดีครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคอยไปดูชะตากรรมของทั้ง3สีนะคะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจค่ะไปชมการแข่งขันเลยค่ะ
เชิญครับ
ครับสำหรับ ที่กลางสนามตอนนี้นะครับ มีพิธี มอบเหรียญรางวัลวิ่งผลัด 5x80 เมตรหญิงนะครับ นักกีฬาของแต่ละทีมที่ได้รางวัลตอนนี้อาจจะ ไปอยู่ตรงไหนของสนามแล้วนะครับ ส่วนผลัด 5x80 เมตรผสมที่จบไปก่อนหน้านี้นะครับทีมชนะเลิศคือทีมสีเขียว A ครับ1นาที03วินาทีรองชนะเลิศทีมสีแดง A 1นาที05วินาทีและ ทีมอันดับ3ทีมสีแดง B ครับ1นาที06วินาทีมาถึงการแข่งขันไตรดารานะครับทีมสีแดงที่หลายๆท่านคงเห็นในจอภาพไปเมื่อสักครู่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนักกีฬานะครับ ทีมสีแดงดาราชายเปลี่ยนเป็นคุณแซนพนมกรตังทัศวัสดิ์และดาราตลกเปลี่ยนเป็นน้องหม่อมเอ็มครับ แต่ดาราพิเศษก็ยังเป็นน้องตุ้ม ปริญญาเกรดบุษบาครับ
สำหรับไตรดารานะครับก็ปีนี้เป็นการแข่งขันกันเป็นครั้งแรกนะครับก็จะมีกฎกติกาซึ่งก็สนุกสนานเฮฮาเหลือเกินเลยทีเดียวนะฮะ
ครับการแข่งขันไตรดารานะครับกฎกติกาที่ จะทำให้ทุกท่านได้ดูสนุกเข้าและเข้าใจได้มากขึ้นนะครับผู้เล่นทีม ละ3คนนะครับ จะต้องรวมตัวเป็นตัวเดียวกันครับใส่เสื้อ3หัวที่เห็นกันนะครับแล้วฟันฝ่าด่านต่างๆไปด้วยกันทีมใดถึงเส้นชัยก่อนชนะ มีด่านที่1นะครับวิ่ง3คน4ขา3คนผูกขาไว้ด้วยกันวิ่งไปจนถึงจุดหมายให้ได้ครับ
ด่านที่2นี่ก็จะเป็นการก้าวข้ามรั้วทั้ง3คนนะครับทั้งที่ยังผูกขากันอยู่นะฮะและจะต้องก้าวข้ามรั้วไปพร้อมๆกันนะครับมีทั้งหมด3ระดับอีกต่างหากแล้วจึงสามารถที่จะแกะผ้าผูกขาออกนะครับ
แค่นั้นยังโหดไม่พอครับด่านที่3เกี่ยวแขนลอดรั้ว3คนจะต้องยืนหน้ากระดานเอาแขนเกี่ยวกันไว้แล้วลอดไม้3ระดับไปพร้อมๆกัน
ยังมีด่านที่4ให้เล่นกันอีกครับกลิ้งวงล้อเข้าเส้นนะครับทั้ง3คนจะต้องช่วยกันบังคับวงล้อยางนะครับให้อยู่ภายในลู่ทีมใดนะครับสามารถเข้าเส้นชัยได้ก่อนเป็นผู้ชนะนะครับก็สรุปว่ามีทั้งหมด4ด่านด้วยกันที่ แข่งขันกันให้ถึงจุดหมายให้ได้นะฮะก็คงสนุกสนานตื่นเต้นเช่นเคยครับ
ครับ3คนรวมตัวกันอยู่ในเสื้อตัวเดียวกันนะครับจะแยกออกจากกันไม่ได้โดยเด็ดขาด ทีมสีเขียวดูแล้วมุ่งมั่นน่าดูครับทั้งคุณหนุ่มวินัยและคุณมอริสเค รวมทั้งคุณโอเบบี้โจ๊ก เป็นกีฬาที่เน้นความสามัคคีอย่างแท้จริงครับคุณปิง
ครับสังเกตที่ขานะครับมีการผูกขาเข้าไว้ด้วยกันนะครับถ้าจะว่ากันเป็นจริงๆนะครับก็จะเหลือเพียงแค่1 2 3 4ขานะครับ3คน4ขาเอาละครับ คุณวินัย ไกรบุตรนะครับคุณมอริสเคประกบคุณโอเลยครับตอนนี้นะครับ
ปกติ3คนเนี่ย6ขานะครับแต่จะไปรวมกันอยู่ คู่หนึ่งครับก็จะเหลือ3คน4ขา
คนที่อยู่ตรงกลางจะเดินเองไม่ได้นะฮะคือจะต้องให้คนที่ประกบข้างๆซ้ายขวา
ดูแล้วน่าเหนื่อยใจคนอยู่กลางมากเลยครับเผลอๆเดี๋ยวมีขาฉีกแน่
ถ้าเกิดสลับกันแล้วก็ยุ่งอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นเกมที่สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะครับและปีนี้ปีแรกด้วยนะครับไม่ทราบว่าใครจะครองแชมป์
เอาละครับเรามาลุ้นไตรดารากัน
ไปครับเริ่มเดินแล้วครับตอนนี้ครับ ก็คงจะต้องมีการซ้อมกันบ้างนะครับ
คือกติกาเนี่ย3 คน 4 ขาเนี่ยนะครับผูกขาไว้ด้วยกันวิ่งไปจนถึงจุดหมายแต่ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการวิ่งที่ลำบากยากเย็นแสนเข็ญที่สุดแล้วครับ กองเชียร์ของแต่ละสีนะครับก็เชียร์กันเต็มที่แหมดูแล้วสีแดงฟิตมาดีครับโอ้โหวิ่งสามัคคีกันดีเหลือเกินส่วนสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยหนักไปทางย่องย่องนะครับ นี่ครับสีเขียวคุณกรดคุณตีคุณหมายก่อนบ่าย
ครับเหมือนกับ โดนตะปูตำที่เท้าหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเอาละครับมาถึงด่านที่2นะครับตอนนี้จะต้องข้ามรั้วนะครับและรั้วเรามีหลายระดับด้วยนะครับ
ทีมสีแดงครับยังสามัคคีคือพลังอยู่นะครับคุณแซนน้องหม่อมเอ็มและน้องตุ้ม ดูท่าทางเหมือนกันสบายอกสบายใจเหลือเกินครับทีมสีแดง ดูแล้วทิ้งห่างทีมสีเขียวกับทีมสีน้ำเงิน ไปเยอะเหลือเกินนะครับ
ครับทีมคุณวินัย
สีเขียวเนี่ยอยู่หลังสุดเลยครับ
ไกรบุตรค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรนะครับ นี่นะครับสีแดงครับมาวิ่งกันอย่างพร้อมเพรียงเลยทีเดียวนะครับ
สีเขียวก่อนแข่งดูเหมือนฟิตนะครับดูมั่นอกมั่นใจเต็มที่ สีน้ำเงินอยู่อันดับ2นะครับแล้วก็ทิ้งตอนนี้สีแดงทิ้งสีน้ำเงินประมาณสัก30 กว่าเมตรสีน้ำเงินทิ้งสีเขียวก็ร่วม30 เมตรเหมือนกันครับ
นะครับตอนนี้สีแดงใกล้เข้ามาที่จะเจอกับด่านต่อไปแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับลอดนะครับตอนนี้เป็นอีกด่านหนึ่งนะครับจะต้องลอด คานที่มีความสูงระดับหัวนะครับระดับศีรษะนะครับ
ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคหยุดยั้งให้สีแดงเข้าเส้นชัยแล้วครับเว้นแต่ว่าคนใดคนหนึ่งเกิดเป็นลมหน้ามืดขึ้นมาเลยครับชวนให้อีก2คนเนี่ยไปไม่ได้ด้วย <laughs> น้องเอ็มวิ่งไปอ้าปากไปแล้วครับแม่แต่ขาก็ดูแล้วยังสบายนะครับ มาถึงด่านที่4แล้วครับ ต้องกลิ้งวงล้อ ให้เข้าเส้นชัยนะครับ3 คนต้องช่วยกันบังคับวงล้อยางให้อยู่ภายในลู่ถ้าออกนอกลู่นี่ถือว่าออกนอกลู่นอกทางไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับต้องกลับเข้ามาในลู่เช่นเคยนะฮะ
ครับ
ระหว่างที่ทีมสีแดงนะครับได้มา กลิ้งวงล้ออยู่นะครับสีน้ำเงินกับสีเขียวครับยังหอบแหกๆกันอยู่เลยครับคุณกรดครับมาหาโบกเพื่อหน้าดูคุณตีนะครับก็โอ้โหพยายามเหลือเกินครับ ต้องไปให้ถึงเส้นชัยนะครับ
นี่อยากจะบอกสีน้ำเงินนะครับอย่าสบายใจนะครับสีเขียวเขาตามมาใกล้ๆแล้วนะครับอยู่ข้างหลังแล้วนะครับสีน้ำเงินต้องระวังนะครับที่ผ่านมาเล่นไปหลายประเภทแล้วเพิ่งจะได้ไป10 คะแนนแล้วดูทีมสีแดงครับโอ้โหเขี่ยมาเรื่อยๆนะครับวงล้อสบายใจเหลือเกินครับ
ตอนนี้คงจะต้องลุ้นทีมที่จะได้อันดับ2กับอันดับ3นะครับเพราะว่าคะแนนจะต่างกันพอสมควรทีมสีเขียวครับเริ่มกลิ้งวงล้อตามทีมสีน้ำเงินกันแล้วล่ะครับเอาละครับมีโอกาสหรือเปล่า ทีมสีน้ำเงินต้องเร่งนะครับเพื่อคะแนนนะครับเพราะว่าคะแนนของทีมน้อยเหลือเกิน ที่หนึ่งนะเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับทีมสีแดงนะครับกำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับ
ทีมสีแดงครับเป็นทีมชนะเลิศไตรดาราครับก็เก็บไปอีก30คะแนนแล้วครับทีมสีแดงคุณแซนพนมกรตังทศวรรษน้องหม่อมเอ็มและน้องตุ้ม ปริญญาเกียรติบุษบาครับ
แต่มาถึงตอนนี้ครับทีมที่ได้อันดับ2น่าจะเป็นทีมสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าก็นำมาห่างทีมสีเขียวเยอะพอสมควรเลยทีเดียวยกเว้นยางจะล้มหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะ
ยางห้ามออกนอกลู่นอกทางนะครับ
กำลังจะเข้าเส้นชัยครับสำหรับ ทีมสีน้ำเงินครับ ก็ต้องให้คะแนนในเรื่องของความพยายามของทุกคนนะฮะที่ลงมาแข่งขันในวันนี้ครับแม่ยอดเยี่ยมมากครับหอบกันใหญ่เลยครับ
ครับรองชนะเลิศครับคุณหมูกลดคุณตีดอกสะเดาวและคุณไหมก่อนบ่ายครับ โอ้โห ทีมสีเขียว โอ้โห หมดแรงเหมือนกันครับ คุณวินัย ไกรบุตร คุณโอเบบี้โจ๊กนะครับและคุณมอริสเคครับได้อันดับ3ตอนนี้เป็นสรุปคะแนนรวมล่าสุดนะครับทีมสีแดงนี่โอ้โหส่วนใหญ่จะแบบ เก็บคะแนนเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้120คะแนนแล้วครับทีมสีแดงสีเขียว90คะแนนและสีน้ำเงินขยับขึ้นมาเล็กน้อยเลยครับ30คะแนน
ครับตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ